เราจะมาแนะนำวิธีการใส่ถุงเท้า 5 นิ้วนะคะ ใครเคยมีปัญหาคือนิ้วเนี่ยมันชอบไปกองอยู่รวมกันนะคะ บางทีใส่เสร็จแล้ว อุ๊ย นิ้วหายเหลือ 4 นิ้ว อันดับแรกเลยนะคะ จัดถุงเท้าให้ถูกฝั่งก่อนนะคะสำหรับคนที่มีถุงเท้าแบบนี้ระวังนะคะ หยิบผิดข้างนะคะ เราก็จะเอานิ้วเนี่ยแหย่เข้าไประหว่างช่องของนิ้วเราแบบนี้นะคะ นิ้วก้อยกับนิ้วนางเราจะได้ไม่ติดกันแล้วนิ้วก็จะเข้าร่องถุงเท้าพอดีแบบนี้เลยนี่นะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็เอานิ้วเนี่ยแหย่ระหว่างร่องนิ้วของเรานับให้ครบ 5 นิ้วนะคะ อย่าให้นิ้วเราหายไปนะคะ แบบนี้ใส่เข้ามาถุงเท้าน่ารักมากเลยนะคะอันนี้จะได้ซื้อให้วันเกิดนะคะ การใส่รองเท้าก็เหมือนกันนะคะ เอานิ้วเราเนี่ยแหย่เข้าไปแล้วก็นับนิ้วเราให้ครบ 5 นิ้วด้วยนะคะ แล้วก็นิ้วอยู่ครบทุกๆช่องของรองเท้าหรือเปล่าด้วยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ล็อกดูหานิ้วก้อยให้เจอส่วนใหญ่นิ้วก้อยมันจะชอบไปรวมอยู่กับนิ้วนางนะคะ ประมาณนี้ก็ตัดปัญหาการใส่ถุงเท้า5นิ้วแล้วนิ้วหายได้ค่ะ